แผ่นดินธรรมนำใจไม่ไร้ทุกข์ แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็ญ แผ่นดินเพชรมีความเด็ดคือร่มเย็น เพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม ถ้าแคบนักมักจะขยับยาก ถ้ากว้างมากมักไม่มีอะไรมาใส่สม ถ้าสูงนักมักจะลอยไปตามลม ถ้าต่ำนักมักจะจมลงบาดาล ขอยกมือ10 นิ้วถวายความเคารพนบน้อม ครูบาอาจารย์ <coughs> พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า จุตนจุองค์ด้วยความเคารพ ท่านพระครูโสพลปริยัติ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์ บรรดาครูบาอาจารย์ พระนักจัดรายการทุกรูปศรัทธาญาติโยม ขอให้เจ้านี้มีความสุขความเจริญเพลิดเพลินทางด้านการงานการเงิน หิก็ขอให้ปันมากาก็ขอให้ปันได้ ล่องใต้ขึ้นเหนือ มีทรัพย์สินเหลือเฟือเหลือกินเหลือใจ ดูตั้งตาลตั้งกิน ธรรมะรับรุ่งอรุณในวันนี้โดยท่านพระครูพิพัฒน์ปริยัติยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดทุ่งขี้เสือตำบลชมพูอำเภอสารปี จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์วันนี้ ในเวลา 7 โมงถึง 7 โมงครึ่ง เป็นรายการคิวของอาตมาภาพ คนเรานี่ฮักกันแต่ขี้แห่บักเกี่ยว สมัยบเดียวเรโซนาเนาะ รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา รักตุเจ้าหาบบุญถ้ารักในทุนหาบหนี้ รักผีหาบลงศพรักเคารพจะพบแต่ความสบายคลายความกังวล ไม่มีรอยย่นบนใบหน้าเป็นสิวเป็นฝ้า ใช้เบต้าสิคะเนี่ยเพิ่นว่ากันอย่างนั้นหรอก เจ้าวันนี้ก็เป็นเจ้าที่อากาศค่อนข้างจะปลอดโปร่งนะสบายสบายแต่ตอนกลางวันจะร้อน ช่วงนี้ก็เลยร่างกายหรือว่า my body ของเราก็เริ่มที่จะมีไข้ อาตมาภาพได้ไปเจียงตุงเมื่อวันที่27 28 29 30 ไปตัวหน่วยงานของท่านพระครูโสพลปริยัติในเครือข่ายของพระคีรานุปถาก แล้วก็พระสอนศีลธรรม แล้วก็พระสงฆ์ในสายของกลุ่มนักพัฒนา แล้วก็กลับมาก็เริ่มเป็นวัดเพราะว่าคนไปรับนั้นเปิ้นขับรถตู้เนาะเปิ้นเป็นวัดแล้วเปิ้นบอกเขา เปิ้นก็ฟี่ฟี่ฟ้าฟ้านะเปิ้นก็บ่มั่นใจก็ แมสก็บ่ใส่ อาตมาภาพก็นั่งหน้าก็เลยติด ตั้งแต่วันที่1เมื่อคืนมาก็ ไปสวดวันที่31ก็ไปสวด แล้ววันที่1ก็ไปเทศน์ วันที่2ก็ ไปช่วยเป็นโฆษกงานไปหลวง วันที่3ตะวาก็เลยไปฉีดยาให้2เข็ม <laughs> ไปฉีดยาให้2เข็ม ขวาซ้าย เริ่มไอเริ่มไม่ค่อยมีละแต่ก็มีนิดๆหน่อยๆ โอ้ตะวานี่กัดหน้ากัดตาบดเนอะ <coughs> ตะวานี่นะกัดหน้ากัดตาบด เสลดไอ ก็เลยไปฉีดยาให้2เข็ม ชะงักเลยบอก ก็ช่วงนี้ก็ยังมีเสลดอยู่นะเวลาเทศไปบรรยายไปก็ ต้องขอสุมาอภัยด้วยเด้อ บางเตื้อก็ต้อง คัดจมูก <coughs> คัดจมูก พระครูอนุสิทธิ์ศิรักคุณครูบาจีสาธุครับสาธุครับนะที่ได้ เปิดฟังรายการเปิดพอทาง YouTube ทาง World Wide Web ของคณะสงฆ์เชียงใหม่ ได้ข่าวว่าจะมีปอยหลวงเนาะท่านพระครูเนาะ ได้ยินจะมีข่าวปอยหลวง วัดดอนชัย ดอนชัยป่าแดด ก็การไปเจียงตุงนี่ก็เมื่อวันที่27ช่วงนั้นเป็นอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง มันบัดหน้าจะเป็นไปได้เนาะ เพราะว่าอากาศนี่มันวูบลงมาความกดอากาศต่ำ ลมมา อาตมาภาพไปนอนที่รีสอร์ทน้ำรีสอร์ทที่แม่สาย เมื่อคืนมามันรู้สึกว่ากิ่งไม้มันมาปัดหลังคาก็โซ่โซ่ซ่าซ่าเอ๊ะ มันเป็นอะไรอย่างเนาะเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาพอ ปรากฏว่าลม โอ้ดีที่เตรียมอุปกรณ์ไปต่อยเป็นเสื้อกันหนาว ผ้าตุ้มหมวกรองเท้า ใส่มาปดโอ้ พอข้ามไปตาขี้เหล็ก อากาศก็เหมือนโทรเช็คมาถามบ้านเฮาอากาศเป็นไดพ่อง หนาว บ่มีแดด เป็นไปทั่วกันหมด ก๋านเดินตางตี้ข้ามไปเจียงตุงนี่อาตมาภาพได้ไปสอบถามดูไกด์ ในบางเรื่องบางประเด็น เกี่ยวกับความปลอดภัยของความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้อง นึ่งคือเรื่องของ <clears throat> น้ำท่วมเมื่อ ประมาณตุลา พฤศจิกาเนาะ พฤศจิกาก็ธันวา ก็คล้ายๆ บ้านเราเลย คล้ายๆ บ้านเรา ได้รับอุทกภัยเหมือนกั๋นหมด แต่ตี้เปิ้นอู้ ตี้เฮาน่าภาคภูมิใจ๋ปลื้มใจ๋คือ ก๋านจ้วยเหลือเผื่อแผ่บ่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยเรานี้เปิ้นจะจ้วยกั๋นดี เอาข้าวน้ำข้าวป๋ายาปิ้ง อาหารหวานคาวไปจ้วยเปิ้นตวย สิ่งเหล่านี้คือ มันเป๋นความภาคภูมิใจ๋ เพราะคนไทยเรานี้นะเป๋นคนตี้แบบมีน้ำจิตน้ำใจ๋ดี เป๋นคนโอบอ้อมอารี เพราะเราได้รับก๋านปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยแต่เยาว์วัยแล้ว ใส่บาตรหยาดน้ำ แล้วก็บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอนเฮาอินดูเปื้อน อินดูสิงสาราสัตว์ อินดูคนเฒ่าคนแก่ ดังนั้นถ้าคนไทยไปไหนเนี่ย จะมีความตี้เปิ้นเรียกว่า สร้างบุญบารมีทาน ไปอินเดียก็จ้างเต๊อะ ไปผ่อเต๊อะ ถ้าทัวร์ไทยลงนี่นะ ขอทานมันตึงมาลุบๆ เนี่ย ถ้าทัวร์อื่นมานี่มันตึงมี สวรักษ์อภิวงศ์ กราบสาธุสาธุเจ้า เจริญพรนะโยมเน่อ หื้อมีความสุขความเจริญนะโยมเน่อ หิมากาขึ้น ไปทัวร์อินเดียก็จ้างเต๊อะ ถ้าทัวร์ไทยลง ถ้าตุ๊เจ้าลง ถ้าจาวบ้านลงนี่นะ ขอทานมันตึงล้นมานักขนาดละ เพราะคนไทยเราเป็นคนใจดี อาตมาภาพก็เลยถามว่า บ่าเดี่ยวนี้ต้าขี้เหล็กเป๋นอย่างใดพ่อง เปิ้นว่าต้าขี้เหล็ก ณ ปัจจุบันนี้นั้นเป๋นเมืองตี้ดูจะเงียบเหงา และเป๋นเมืองตี้เข้าสู่สภาวะแห่งความตี้เปิ้นเรียกว่าบ่มีความตี้อบายมุขมากมาย ก็เลยถามว่าเพราะหยัง เพราะว่าเมื่อครั้งคราวก่อนเนี่ย จีนทุนสีเทาเนี่ย ทุนจีนสีเทาเนี่ย เปิ้นเข้าไปตั้ง เปิ้นเข้าไปบุกเบิก เปิ้นเข้าไปยึด สถานตี้หลายแห่งหลายกองหลายซอย เพชรบุญทาลู่สาธุสาธุครับผมครับอาจารย์ครับ เปิ้นบอกว่าเนี่ยใดประเด็นนี้ใดรัฐบาลเปิ้นปราบหมดรัฐบาลเปิ้นเอาจริง รัฐบาลที่บริหารโดย ทหารเนี่ยเปิ้นหันภัยที่จะบังเกิดขึ้นในวันข้างหน้า นะเปิ้นก็เลยปราบหมดเลย เอาคือย้ายจีนทุนสีเทาเนี่ยออกจากต้าขี้เหล็กหมดเลย บ่ฮื้อมี เพราะว่าคนกลุ่มนี้นั่นเปิ้นใจอำนาจบาดใหญ่ เปิ้นใจแบบนักเลง เปิ้นใจแบบเส้นแบบสาย แล้วเปิ้นกลัวภัยที่จะตามตัวมา ก็เลยปราบปรามหนีไปหมดเลยอาตมาภาพหันตรงนี้แล้วนั้น เขาก็ไปนึกถึงพระสูตร สูตรหนึ่ง <coughs> ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ใน จักรวัตติสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่11นะ แต่เป็นเล่มที่3ของพระสูตร พระองค์ได้ตรัสกล่าวไว้ว่าหลักธรรมที่จะครองคนเนี่ย ที่ทำให้เจริญเนี่ย มี3ประการ ที่เป็น หลัก ธรรมที่จะครองสังคมมีความสุขนี่นะ1การครองตน2การครองคน และการครองงาน เอาก็มานึกถึงว่าสิ่งเหล่านี้ล่ะ เป็นแบบอย่างของนักการปกครอง ที่ทำให้สังคมมีความสุข ปกครองตนคือการที่ต้อง บริหารยะให้ได้ทำให้ได้ดังความตั้งใจ แล้วก็ทำให้ประชากรอยู่ดีมีสุข แล้วก็ทำให้มีงานอย่างเกิดขึ้นมาที่ค่อนข้างที่จะบ่ผิดหมิ่นเหม่ต่ออบายมุข อาตมาภาพก็ คนพม่านี่คนเปิ้นรักบริหารเปิ้นใจรักธรรมนี่เฮ้ย แตกต่างกับบ้านเฮา บ้านเฮานี่โอ้ นะคดโกงหลงล่อ คดใจ มิจฉาชีพหลอกลวงเข็นฆ่าทำร้าย สารพัดอู้หันแล้วน่ากลัว ล่างบ่ล่างไปเผาไปโรงพยาบาลโอ้ดูแล้ว ถ้าเป็นประเทศจีนนี่อาตมาภาพถึงว่านะประหารชีวิตเลยอ่ะ คือมันเป็นค่อนข้างที่จะ บัดใจอ่ะมันบัดใจที่สถานที่แห่งนั้นคือเป็นสถานที่ดูแลคนรักษาคนช่วยเหลือชีวิตคน แต่คุณจะโกรธไผมากกว่าจ้างเตอะคุณจะเครียดแค้นไผมากกว่าจ้างเตอะ ประหาร ถ้าเป็นคนจีนประหาร ถ้าเป็นอาหรับนี่ประหาร ถ้าเป็นในสายคนตะวันตกประหาร เพราะเอาปล่อยมาได้อันตรายอย่างยิ่ง และเสียหายมาโบกี่พันล้าน แค่ไม้ขีดก้านเดียวเนี่ย ญาติโยมท่านทั้งหลาย เขาไปเจียงตุงเนี่ยเขาเปิดพอทีวีนี่นะมันจะบ่มีข่าว บ่มีข่าวความโหดร้ายบ่มีข่าวความรุนแรง บ่มีข่าวแห่งการตี้จะต้องมาข่มขืนฆ่า ทำร้ายยัดเยียดเหมือนกับข่าวในประเทศไทย อาตมาภาพไปสิงคโปร์ก็เหมือนกัน ข่าวที่เป็น murder ข่าวที่เป็นเกี่ยวกับฆาตกรรม ข่าวที่เกี่ยวกับในเรื่องของการทารุณกรรมทางเพศหรืออันตรายที่มันหมิ่นเหม่ต่อความโหดร้าย เปิ้นจะเบาออกเลย เปิ้น safe มากเลย ทีนี้การเดินทางไปเจียงตุงเนี่ยถามว่าเฮาได้อย่างพอในอาตมาภาพบอกว่าอาตมาภาพได้หลายสิ่งได้หลายประการ ได้หันวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และบางอย่างก็เลยทำให้มนต์เสน่ห์มนต์ขลัง ค่อนข้างจะสูญหายไปตามแรงกดดันของกระแสทางโลกเศรษฐกิจทางโลก ที่เอาหันได้อย่างหนึ่งก็คือความที่ถนน ที่เดินทางไปจำเป็นต้องพัฒนาอย่างยิ่งเลย เพราะว่าถนนนี่ มันเหมือนบ้านเฮากับประมาณ30 ปี 40 ปี ที่ต้องใจยางบะตอยต้มข้างต่างแล้วเอามาลาดมาเทกันอยู่ ก็แปลกเหมือนกัน ว่าทำไม เปิ้นยังบ่ใส่ใจในเรื่องของการพัฒนาอาจจะเป็นความที่ ฮือ ในการสัมปทานแต่ละกลุ่มแต่ละหน่วยงานไปก้อยทำไป เปิ้นใช้แรงคนนะ เอายางบะตอยมาต้ม พอมัน ละลายพอมันละลายพอก็มาวางไว้บนห้องถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ใช้ค้อนตุ๊บ ใช้ค้อนตุ๊บ ทำกันไปปิ๊กปิ๊กป๊อกป๊อก ถามว่าแรงงานได้เท่าใด แรงงานได้ประมาณอยู่ 20,000 จาด ทีแรกก็ตกใจ 20,000 กันนะ 20,000 จาดเท่ากับกี่บาท150 150 บาทของไทย ทำงานตุบยางบัดตอยเทยางบัดตอย เปิ้นเอายางบัดตอยใส่เรียบร้อยนะแล้วก็เปิ้นก็เอาแบบ ทรายเข้ามากรบนะ แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวรถมันวิ่งมาทับไปทับไปทับมานี่ก็โอเคละเดี๋ยวมันตึงแน่นคนเดียวมันนี่ ฉลาดเก่ง นะ และก็ ประการต่อมานี่ก็คืออย่างถนนนี่ตอนนี้ช่วงนี้ยังบอกให้ดีเลยถ้าใครจะไปเจียงตุงนี่ต้องทำใจหน่อยหนึ่ง แต่ก็เริ่ม ส่วนมากก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยแล้วละนะ แล้วก็ วัฒนธรรม บ้านเรือนที่เปิ้นอยู่ข้างต่าง10 ปีย้อนหลังไปเนี่ยเขานั่งรถผ่านไปเขาจะหันหมูเนาะหมูดอย หมูป่า หมูดำๆนี่นะ แล้วก็บ้านก็จะมีแบบมุงกระเบื้องดินขอ มันเป็นมนต์เสน่ห์มันเป็นมนต์ขลังที่เขาดูแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าบ้านเขาสมัยแต่ก่อน40 ปี50 ปี แต่ณปัจจุบันนี้นั้น สิ่งเหล่านี้มันก็เลยเป็นภาพที่ เป็นมัทชีตมามุงหลังคาแต่ง บ้านก็เปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่าง หมูที่เราเคยหั่นกันอุดๆอาดๆอยู่ที่กินตำบุญตำตรงตำคณาเนี่ยก็บอกให้หั่นละ คงจะโดนยับไปเป็นหมูกระทะหมูหมูเราหมูเนาะ ขายมันก็ เพราะว่าเปิ้นกินหมูดำกันหรอแต่พูดไปกินหมูดำกัน สิ่งเหล่านี้มันเป็น ภาพที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกระแส แรงความดันของแรงกดดันของสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไป เปิ้นฮ้องว่า the world is changing คือโลกเปลี่ยนแปลงไป บางคนก็ไปทำงาน แล้วก็ไปหันสภาพ อย่างมาก็มาเปลี่ยนแปลงบ้านของตัวเก่า พอไปถึงนครเชียงตุงแล้วเนาะในหลายทางที่เขาเดินทางไปนั่นก็เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ เลาะไปตามแม่น้ำ แล้วก็ไปเรียนรู้ของเรื่องเมืองของแพรกหรือว่าพะยาก ตาเดือ เมืองแพรกนี่เมืองพะยากนี่น่าสนใจนะมันเป็นกำผวน มันเป็นกำตี้แบบ คนไทยเขาอ่านไปอย่างหนึ่งไทยใหญ่อ่านไปอย่างหนึ่งเนาะไทยเขิน อ่านไปอย่างหนึ่งพม่าอ่านไปอย่างหนึ่งบ่เหมือนกัน แต่คนไทยเรานี่มักจะเพี้ยนมากเลย ไปอ่านเปิ้นพะยาก แต่กำแต่ของเปิ้นเป็นเมืองแพรก เมืองแยก ไปตังเวียงยองไปตังเจียงตุง และเมืองนี้มีประวัติที่มาน่าสนใจคือมีพญายักษ์อยู่ มีพญายักษ์แต่ก่อนนี่เป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นเมืองพญายักษ์ อาศัยปกครองเมืองนี้และคอยกินมนุษย์บรรดาเป็นอาหาร ต่อมาพระพุทธเจ้าได้หันว่า พญายักษ์นี้ไปอยู่ในศีลในธรรม ก็เลยมาขอเมตตาบิณฑบาต ขอร้องให้พญายักษ์เนี่ยอย่าไปกินมนุษย์เลย ขอให้ยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรม พญายักษ์ก็เลยหันว่า พระพุทธเจ้าได้โปรดแสดงธรรมแล้วก็ มีความเมตตามีความสงสารแล้วก็มีความซึมซาบในศีลธรรม ก็เลย ปวารณาธิฐานตั้งแต่นั้นมาบ่กินเนื้อมนุษย์ ยึดมั่นอยู่ในศีลธรรมเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง โอ้ ในต่อมาแล้วก็เริ่มเป็นเมืองยากเป็นเมืองยักษ์ นะบ้าน คำไตเขื่อนตำไตคำไตใหญ่เนี่ยเปิ้นก็ว่าเป็นเมืองแพรกเป็นเมืองยักษ์ยักษ์มาจากคำว่ายักษ์พอมาอ่านไปเปิ้นอ่านคำบางทีมันบ่เหมือนเนาะยอยักษ์ยอยักษ์บ้านเฮานี่เปิ้นอ่านอย่างหนึ่ง อย่างมันก็เลยเพี้ยนไปเป็นเมืองแพรกเมืองแพรกแยกเมืองแยกเมืองแยกเมืองแพรกอีกอะ แล้วก็เป็นเมืองที่ บ้านเฮาเฮาอ่านเปิดไปเมืองเข้าเฮาอ่านว่าเป็นเมืองแพรกเมืองแยกเมืองแยกพยากพยากมันเป็นกรรมที่เฮาเพิ่มเติมขึ้นไปอันนี้ก็เลยเป็นคำพูดที่จริงๆแล้วนะมันเป็นประวัติมันเป็นเรื่องราวของลักษณะของเมืองที่ เป็น มีประวัติความเป็นมา ตรงนั้นจะเป็นจุดพักผ่อน สำหรับผู้โดยสาร ที่จะต้องมาหยุดพักกันแล้วก็ ผ่อนคลายอิริยาบถ กินอาหารพ่อง เข้าห้องน้ำพ่องนะ แล้วก็เป็นที่ สำหรับของคนพักผ่อนเดินทางมาพักตรงนั้น หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไป จากเมืองแพรกจากเมืองพะแยกพะยากเข้าไปเดียงตุงนี่ก็ต้องทำใจในทางด้านหนทางเริ่มที่จะบดีละ ต้องทำใจ พอไปถึงเจียงตุงก็ประมาณ 4-5 โมง นะก็เป็นบรรยากาศที่ ตะวันโพล้เพล้งนี่นะ เข้าพักโรงแรมที่สามยอดโฮเทล ก็เป็นโรงแรมระดับ5ดาวใช้ได้มาตรฐานอาหารการดูแลก็ดีนะ ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจว่าการไปครั้งนี้นั้น มันเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจและก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ ในการเข้าสู่วิถีชีวิตของชุมชน แต่การไปครั้งนี้ของคณะสงฆ์เชียงใหม่เนี่ยประมาณอยู่40รูปเนี่ย ไปบ่ได้ไปแอวโดยตรงนะ ไปสัมมนาวิชาการในเรื่องของ อารยธรรมของเจียงตุงกับล้านนา และไปสร้างทัศนคติมุมมองในความช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างของพระคีรานุอุปถาก ระหว่างคณะสงฆ์เจียงตุงและเชียงใหม่ล้านนา แล้วก็ไปดูการศึกษาระบบการเรียนการสอนของวัด ที่เปิ้นจัดตั้งศูนย์โรงเรียนสอนคนอยู่ว่าเปิ้นมีระบบการสอนกันอย่างไร พระสงฆ์ที่ไปครั้งนี้ก็ มีประมาณ40กว่าตนเอาสัมภาระ เอาสัมภาระเอามาม่าเอาขนมเอา สมุดดินสออุปกรณ์การเรียนการสอนไปแจกตัว เพื่อไปดูบรรทัดฐานเบื้องต้น เพื่อไปดู ในการที่ วิถีชีวิตความเป็นอยู่เบื้องต้นว่าเปิ้นต้องการอย่างใด ท่านพระครูโสพลปริยัติแล้วก็ท่านอาจารย์ดร.วิสิตเปิ้น พยายามแบ่งกลุ่มคณะสงฆ์ว่ากลุ่มนี้อาจจะไปศึกษาเรื่องของวิปัสสนา ของท่านมหาศิยดอที่เปิ้นได้เคยมีชื่อเสียงในแนวของพระสงฆ์ในเจียงตุงเนี่ยยังมีอยู่ก่อ สองกลุ่มที่สองก็ไปในเรื่องของกีฬานุปถากเข้าไป ถึงเจ้าบ้านเจ้าจ้องว่าไปดูเปิ้นอยู่อย่างใดเปิ้นมีอาการอย่างใดความเจ็บป่วยไข้เปิ้นเป็นอย่างใด ส่วนกลุ่มที่สามก็ไปดูการศึกษา อาตมาภาพนี้ไปดูเรื่องการศึกษา แล้วพอไปดูเรียบร้อยก็เอามา meeting คือมาประชุมแล้วก็ discuss กันว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยไปหันสภาพเป็นอย่างไรเพราะ สิ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือกันมาอย่างไร อันนี้คือการไปครั้งนี้นะได้ประโยชน์มากเลย ไม่ได้ไปแอวทัวร์แบบไม่ได้ไปดูฮั่นดูนี่ไปดูแบบแล้วก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่แต่ไปดูครั้งนี้คือไปลงพื้นที่ เราต้องการจะว่าแลนด์ของเปิ้ลน่ะคือดินแดนและวิถีชีวิตเปิ้ลอยู่ของเปิ้ลน่ะมันเราต้องเข้าถึงว่าเป็นอย่างไร แล้วเอาตัวเหล่านี้แหละคือจะมาเป็นจุดประเด็นสำคัญเป็นปัญหาว่าเราจะหาทางแก้ไขอย่างไรช่วยเหลืออย่างไร นะที่แต่ละประเด็นแต่ละปัญหาเนี่ย อันนี้น่าสนใจถ้าอาจารย์เปิ้นจัดไปหำเตื้องก็จะไปอยู่ เขาจะเอาของเอาอย่างไปช่วยเปิ้น ที่ต้องการก็คือสมุนไพรอย่างเณรน้อยเนี่ย หัวเป็นขี้กากหัวเป็นขี้โกกเนาะเวลานั่งเรียนหนังสือกับละอ่อนเนี่ยมันหัวเป็นขี้โกกผ้าก็ดำดำนุ่งผ้าอยู่ จีวรจริงๆแล้วเขาก็ถือว่าเปิ้นอยู่ของเปิ้นได้นะเปิ้นทำของเปิ้นได้แต่เราด้วยความมีเมตตาเราอยากจะเอาสมุนไพรไปฮื้อเปิ้นไปขอทางอสม.ไปของโรงพยาบาลรพสตโรงพยาบาลกาเอายาที่มันใส่ขี้โกกขี้หวดไปฮื้อเปิ้นพ่อง พอเฒ่าคนแก่เปิ้นปวดแข้งปวดขาปวดอย่างมาเปิ้นอาจจะมียาพาราที่เราได้รับกินรับตานมาที่พระสงฆ์เปิ้นได้มาแล้วเปิ้นบัดใจอ่ะ บางที่เอาไปกองไปพนนเทินเทอมาแล้วแบบรู้จักใจ มันก็เสียพอเวลาออกมัดโชมัดฉามาทีนึงก็ไปออก แต่ทีนี้เราหันเจ้าบ้านเปิ้นต้องการเปิ้นปวดแข้งปวดขาเปิ้นปวดหลังปวดเอวยาพาราเปิ้นบ่มีอ่ะเปิ้นบ่มีเปิ้นบ่รู้จักใจอ่ะนะเปิ้นกินก็สมุนไพรของเปิ้น แล้วก็ในเรื่องอุปกรณ์การกินเขียนแถมโอ้เขาก็หันแล้วว่าบางสิ่งบางอย่างนี่เราจำเป็นต้องช่วยแต่ที่น่าเป็นห่วงคือความวิกฤตด้านศาสนา พระสงฆ์สามเณรเนี่ยค่อยๆจะหายสูญไป บะหมี่ละบางทีก็เป็นวัดร้างบางทีก็มีวัดทุกเจ้าตนเดียวอันนี้คือเป็นปัญหาที่ต้องหาทางแก้ไขว่าการศึกษาต้องไปบูมไปช่วยให้เขามาบวชเป็นพระเป็นเณรแล้วก็เรียนตรงนั้น บ่ได้ต้องหนีมาอยู่เมืองไทยบ่ได้ต้องไปหนีไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้น่าสนใจเนอะเอาละวันนี้อาตมาภาพท่านพระครูพิพัฒน์ปริยัติยาภรณ์ก็ขออวยพรให้ ศรัทธาญาติโยมบรรดาพระสงฆ์องค์เจ้านักศีลนักบุญที่ได้ติดตามรายการนี้จงมีความอยู่ดีมีสุขถ้ามีปัญหาอันใดนะจะถามสอบถามจะมีเกี่ยวกับเรื่องของทุกโศกโรคภัยปัญหาในชีวิตก็โทรศัพท์มาได้เด้อ 0942626529 หรือว่า LINE เบอร์นี้ก็คือ 0942626529 วันนี้อาตมาภาพท่านพระครูพิพัฒน์ปริยัติยาภรณ์ขอนำรายการจากโยมพ่อโยมแม่ไปก่อนเนาะ
อาจารย์พระครูครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์หน้านี่กำหนึ่ง
อ๋อครับคณะสงฆ์จังหวัดแพร่นะครับวัดพระธาตุช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่นะครับจังหวัดแพร่ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์พระวิหารครูบาเจ้าศรีวิชัยสิริวิชโยณมณฑลลานพิธีวัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ในวันพุธที่5 กุมภาพันธ์วันพุธนะเนาะวันพุธ ในเวลา 15:30 น.โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรมการกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเป็นประธานวางศิลาฤกษ์เชิญชวนไปเนอะครับทุกท่านทุกคนทุกตนองค์นะครับขอกราบขอบคุณครับเจริญพร